ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขาย อีกหนึ่งแปลงนะครับจำนวน9ไร่นะครับ9ไร่1งาน72ตารางวานะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับจะเข้าจากถนน สุวรรณศร350เมตรนะครับ ที่ดินติดทางคอนกรีตนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ โรงเหล็กนะครับนี่คือโรงงานเหล็กเลยนะครับตรงข้ามกัน นะครับ แล้วก็จากตรงเนี้ยนะครับตรงที่เนี่ยที่เราจะขายนะครับแยกเข้าไปด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกนะครับสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับจากตรงนี้ไป สี่แยกนะครับเพียงแค่2กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไป โลตัสนะครับโลตัสไปบิ๊กซีนะครับ อยู่ในโซนตัวเมืองเลยนะครับตรงนี้นะครับ ไปโลตัสนะครับไปที่อำนวยความสะดวกนะครับจากตรงนี้ไปก็1กิโลนะครับ นั่นแหละที่มองเห็นนะครับประมาณ1กิโลนะครับแล้วก็ ด้านซ้ายก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าไปด้านหลังของเรานะครับเนี่ย ไปด้านหลังของเราประมาณ300เมตรนะครับก็จะเป็นสำนักงานที่ดินกบินทร์บุรีนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าตรงไปนะครับถ้าตรงไปก็จะไปที่ นครนายกนะครับเข้าตัวเมืองปราจีนบุรีไปนครนายกแล้วก็ตัดเข้า รังสิตนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับ จากตรงนี้ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ150กิโลเท่านั้น นะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกนะครับประมาณ2กิโลกว่าๆนะครับแล้วก็ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปนะครับถ้าเราแยกขวาไปก็จะไปที่นครราชสีมานะครับ จากตรงนี้ไปนครราชสีมานะครับ151กิโลนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายไป นะครับถ้าเราวิ่งไป ประมาณ2กิโลเนี่ยนะครับ2กิโลกว่าๆเนี่ยถ้าไปเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปที่ พนมสารคามนะครับไปแปดริ้วไปชลบุรีไป สัตหีบ ไปได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ จำนวน9ไร่1งานนะครับ72ตารางวา ราคาไร่ละ 800,000 บาทนะครับตรงนี้บัตรแจ้งไว้ก่อนนะครับราคานี้ มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเจ้าของ ราคานี้ถือว่าถูกนะครับไร่ละ 800,000 บาทนะครับ9ไร่1งาน72ตารางวานะครับ เข้าจากถนนเส้นนี้เข้าไปเพียงแค่350เมตร นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ จะพาเข้าไปชมที่ด้านในนะครับ ที่ดินนะครับเป็นที่นานะครับต่ำกว่าถนนประมาณสัก50 เซนนะครับ คือเราจะเข้าไปนี่เลยนะครับเข้าไปด้านซ้ายถนนเส้นนี้ถนนเส้น33นะครับถนนสุวรรณศรนะครับ ถนน นี่นะครับเราจะเข้าไปซอยนี้นะครับตามถนนคอนกรีตเลยนะครับเข้าไป350 เมตร แปลงนี้นะก็ขายนะครับแปลงนี้แต่ขายราคาไร่ละ3 ล้านบาท นะครับติดถนนสุวรรณศรนะครับหน้ากว้าง ยาวตามถนนไปนู่นเลยนะครับประมาณ เกือบ200 เมตรนะครับแปลงนี้นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้นะครับไร่ละ3 ล้านบาทนะครับอันนี้มีอยู่10 กว่าไร่นะครับ14 ไร่นะครับอันนี้บัตรไม่ได้มาขายแปลงนี้นะครับแปลงนี้ราคาสูงนะครับ แปลงที่บัตร จะพาไปชมนะครับ เข้าไปจาก ถนนสุวรรณศรเข้าไปเพียงแค่350 เมตรนะครับ ระหว่างทางเข้าก็จะเป็น บ้านจัดสรรเป็นโรงงานนะครับเป็น นี่นะครับเป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตมั่งนะครับแล้วก็เป็นโกดังเก็บเหล็กนะครับ เป็นห้องเช่านะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ มีโรงงานน้ำแข็งนะครับระหว่างทางเข้าเนี่ยนะครับ หน้ากว้างนะครับ40 เมตรนะครับหน้ากว้าง40 เมตรก็20 วานะครับก็ถือว่ากว้าง กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วลึกเข้าไปก็ประมาณ เกือบ200 เมตรนะครับ ราคาถือว่าย่อมเยานะครับโซนนี้ นี่นะครับเป็นบ้านเป็น อยู่ในชุมชนเลยนะครับในตัวเมือง นะครับ อยู่ในชุมชนในตัวเมืองเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ราคานี้ ถือว่าต่ำสุดแล้วนะครับราคานี้ก็มาต่อกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ มาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับถึงแล้วนะครับเข้ามา300 เมตรเท่านั้น นะครับ ที่ดินที่จะขายคือแปลงนี้เลยนะครับติดกับเพื่อนบ้านติดรั้วเลยนะครับแล้วก็ ยาวไปนู่นนะครับยาวไปเกือบติดบ้านหลังสีชมพูนู่นนะครับ หน้ากว้าง40 เมตรเดี๋ยวบัตรจะพาลงไปชมด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถสักครู่นะครับแล้วจะพาลงไปชม นะครับขออนุญาตจอดรถสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาแล้วนะครับมาด้านล่างนะครับ หน้ากว้างนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับติดกับแนวรั้วเลยนะครับเสาปูนที่มองเห็นนะครับแล้วก็ยาวไปนี่นะครับยาวไปนู่น40 เมตรนะครับ40 กว่าเมตรนิดๆนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับเป็นบิ่งนานี้เลยนะครับ ที่จะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณสัก 50-60 เซนนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ด้านหลังก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 70-80 เซนนะครับตรงนี้นะครับ ติดกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในชุมชนในเพื่อนบ้านเลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม ในที่นะครับ จะพาเข้าไปชมในที่นะครับ หน้ากว้าง40 เมตร เข้าจากถนนสุวรรณศรนะครับเข้ามา350 เมตรนะครับที่มองเห็นนะครับถนน นะครับ เข้ามา350 เมตรเท่านั้น นะครับติดกับเพื่อนบ้าน นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็น บ้านเช่านะครับบ้านจัดสรรต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ด้านหน้าถมไว้ด้วยนะครับประมาณสัก200 ตารางวานะครับก็ถมขึ้นมายังไม่เสมอถนนนะครับ นี่เลยนะครับคือบิ้งนี้เลย นี่นะครับต้องขออภัยนะครับพอดีมีสายเข้านะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าถมไว้ประมาณ200 ตารางวานะครับ เป็นที่นาลักษณะนี้อยู่ในชุมชน อยู่ในชุมชนนะครับ นี่นะครับคือบิ้งนาบิ้งนี้เลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพา เดินลงไปกลางๆนะครับ เพื่อจะได้เห็นบรรยากาศรอบข้างนะครับ เข้าจากถนนสุวรรณศรนะครับเข้ามา350 เมตร นะครับแล้วก็ นี่นะครับมีหลักเขต นะครับ หลักเขตเรียบร้อยนะครับ คือนาบิ้งนี้เลยนะครับทั้งบิ้ง นะครับนาบิ้งนี้เลย นะครับ ราคาไร่ละ800,000 บาทนี่ถือว่าราคา ต่ำมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับรอบข้างมาเช็คมาถามได้เลยนะครับมีแต่ไร่ละ1 ล้านบาท นะครับมีแต่ไร่ละเป็นล้านนะครับ ถ้าติดถนนสุวรรณศรนะครับ ราคาไร่ละ3 ล้าน นะครับ3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านแล้วแต่คน ที่เขาจะตั้งขายกันนะครับถ้าแปลงเล็กก็ราคาก็จะสูง นะครับแปลง14 ไร่ด้านหน้านั้น ไร่ละ3 ล้านนะครับ14 ไร่นะครับ นี่นะครับหลักเขตก็ตรงไปเลยนะครับ ยาวเข้าไป นะครับตามคันคูตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงด้านฝั่งนู้น ด้านท้ายจะกว้างกว่าหน้านะครับด้านท้ายจะกว้าง นะครับประมาณ50 เมตร นะครับด้านหน้า40 เมตร นะครับแล้วก็ยาวเข้าไปนะครับมีเสาปูน ทุกจุดแล้วนะครับแต่บัตรไม่ได้พาเดิน รอบนะครับบัตรจะให้ดู เป็นบางส่วนนะครับที่มองเห็นด้านหน้าขึ้นไปนั้นเป็นโรงงาน นะครับนั่นเป็นโรงงาน นะครับคืออยู่ในโซน แล้วก็ ด้านหน้าโกดังทั้งหมดเลยนะครับเป็น นั่นนะครับอยู่ด้านหน้านั้นเป็นถนนใหญ่นะครับเป็นถนนสี่เลน นะครับแล้วก็ มีโรงงานนะครับต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับหน้ากว้าง40 เมตรกำลังดีนะครับตรงเนี้ย นะครับ นู่นเลยนะครับติดกับรั้วเพื่อนบ้านแล้วก็ยาวเข้ามานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับอันนี้ก็เป็น โรงงานนะครับติดกับเรานะครับตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น บ้านจัดสรรนะครับหรือว่าจะทำเป็น บ้านพัก ได้นะครับเป็นโรงงานได้เลยทีเดียว นะครับ ห่างถนนสุวรรณศรแค่350 เมตรที่มองเห็นเสานะครับสายไฟ นะครับแล้วก็เข้าผ่านหน้าโรงงานเหล็กเข้ามานะครับ ไร่ละ800,000 บาทราคานี้มาต่อกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเจ้าของ แจ้งไว้ว่ายังต่อรองได้นะครับยังลดหย่อนได้อีกนิดหน่อยนะครับ จำนวน9ไร่1งาน72 ตารางวานะครับ โฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวชมรูปโฉนดนะครับโฉนดเป็นลักษณะนี้ นี่เลยนะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมขออนุญาตวางสักครู่นะครับ นี่เลยนะครับเป็นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นใบโฉนดเดิมนะครับแต่ว่า มีการสอบเขตนะครับลงหมุดให้เราเรียบร้อยนะครับเนี่ยมีหลักหมุดให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับหลักหมุดให้เราเรียบร้อย นะครับอันนี้เป็นใบที่ มีการสอบเขตลงหมุดให้เราเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ รูปแปลงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับราคานี้ บัตรว่าถือว่าย่อมเยาวมากเลยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่สามทหารนะครับ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างสี่แยกกบินทร์บุรีแค่2 กิโลเท่านั้น นะครับถ้าตรงขึ้นไปด้านทิศตะวันออกก็ไปหนองสังนะครับจากตรงนี้ไปหนองสังก็3 กิโลเท่านั้นนะครับ นะครับอยู่ในหลัง เป็นหลังโรงงานนะครับอยู่ตรงนี้ รอบข้างนะครับส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับ เป็นห้องพัก เป็นบ้านเช่านะครับโซนนี้นะครับ หรือทำเป็นบ้านเป็นหลังขายนะครับ เข้าไปด้านในก็จะไป วัดนะครับไปวัดบ้านไผ่นะครับแล้วก็ออกไป สี่แยกสามทหารได้นะครับแล้วขึ้นไปด้านซ้ายมือขึ้นไปก็จะไปที่นิคมบ่อทองนะครับ ไปได้หมดเลยนะครับตรงนี้ ฝนมานะครับช่วงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่าน ไปนิคมเปิดใหม่นะครับนิคมบ่อทองนะครับจากตรงนี้ไป12กิโล นะครับจากตรงนี้ไปนิคมเปิดใหม่12กิโลเท่านั้น นะครับ12กิโลนะครับแล้วก็ ไปสี่แยกนะครับสี่แยกกบินทร์บุรี2กิโลเท่านั้นนะครับสี่แยก แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลนะครับใกล้โลตัสบิ๊กซีนะครับใกล้บกสนะครับตรงนี้ ห่างบกสแค่2กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ห่างโลตัสกิโลกว่าๆนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันมีเซเว่นนะครับมีโครงการบ้านต่างๆนะครับถือว่าอยู่ใน เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับหรือว่า จัดล็อกก็ได้นะครับจัดล็อกอัพราคาก็ได้นะครับตรงนี้ทำได้หมดเลยนะครับ ราคารอบข้างมีแต่ไร่ละล้านกว่าบาทนะครับจะติดหน้าถนนไร่ละ 3-4 ล้าน นะครับตรงนี้ต้องการขายจริงๆนะครับทางเจ้าของต้องการขายจริงๆไร่ละ 800,000 บาท นะครับ9ไร่1งาน72ตารางวา พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับมาชมที่แปลงนี้150กิโลเท่านั้นนะครับชลบุรี126กิโล นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ98กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้ามาจากฉะเชิงเทรานะครับ รอบข้างก็จะเป็น โรงงานเก็บเหล็กโรงงานขายเหล็กขายกระเบื้องนะครับ แล้วก็จะมีโครงการบ้านจัดสรรขึ้นตรงข้ามกับเราไปนิดนึงนะครับเยื้องๆด้านทิศตะวันตกนะครับ ตรงนั้นกำลังทำรั้วนะครับกำลังทำรั้วเลย นะครับอยู่ในโซนตัวเมืองนะครับตัวเมืองสามทหารนะครับ ใกล้โลตัสบิ๊กซี นะครับใกล้บกสด้วยนะครับแล้วก็ ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับโรงพยาบาลอำเภอ นะครับทุกอย่างเลยนะครับโรงพัก นะครับสำนักงานที่ดินนะครับตรงนี้ใกล้หมดเลยนะครับ เปรียบเทียบจาก ฉะเชิงเทรานะครับเมื่อกี้นะครับ98โลนะครับนครราชสีมานะครับ151กิโลแล้วก็ ถ้าท่านเดินทาง จากที่ดินตรงนี้ไปเที่ยวตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ95กิโลเท่านั้น นะครับ ถ้าท่านมาซื้อนะครับ ตรงเนี้ย นะครับทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นบ้านพัก ทำเป็น บ้านขายนะครับ หรือจัดล็อกขายนะครับ จากตรงนี้ไปถ้าไปนิคม 304 นะครับ 29 กิโลเท่านั้น นะครับ พื้นที่สวยๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆคุณๆไว้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ที่ดินที่สวยนะครับ ขุดสระด้านหลังแล้วก็มาถมด้านหน้า นะครับ ขุดสระด้านหลังสัก1 ไร่นะครับ เอามาถมด้านหน้าให้สูงเลยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ทำเป็นโครงการบ้านจัดสรร นะครับ หรือว่า เปิดทางนะครับ เป็นทางสาธารณะเข้ามาแล้วก็จัดล็อกนะครับ ราคานี่อัพได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณท่านใดที่ มองหาที่นะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อยู่ห่างตัว สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับสามทหารกบินทร์บุรีแค่2 กิโลเท่านั้น นะครับ รอบข้างมีแต่ ไร่ละเป็นล้านหมด อันนี้เจ้าของต้องการจะขายจริง ๆ นะครับ ราคานี้ ถือว่า ย่อมเยามากนะครับ ราคาไร่ละ800,000 บาทนะครับ ส่วนมากบริเวณรอบข้างเนี่ยนะครับ ที่เป็นโครงการบ้านต่างๆเนี่ยไร่ละเป็นล้านนะครับ ล้าน2 ล้านแล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะตั้งนะครับ แต่อันนี้ทางเจ้าของตั้งไว้ไร่ละ800,000 บาท ราคานี้ก็ ต่อรองลดหย่อนได้อีกนิดหน่อยนะครับ ตามที่เจ้าของแจ้งไว้นะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จพร้อมโอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ที่ดินสวยๆนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ มันเข้ามาจากหน้าถนนนะครับ เข้ามา 350 เมตรถึงที่เรานะครับ แล้วก็เลยเราไปอีก นิดนึงนะครับ คอนกรีตจะสุดนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นลาดยางนะครับ จะเป็นลาดยางวิ่งไปประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสี่แยกนะครับ ตรงนั้นเป็นสามแยกนะครับ ถ้าเราแยก ขวาไปก็จะไปออกถนนใหญ่นะครับ เส้นเดิมนะครับ ถนน สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปที่นิคมบ่อทองนะครับ ไปอบต.บ่อทองนะครับ แล้วก็จะมีถนนลาดยางที่ตัดอีกนะครับ ตัดเป็นซอยเข้าไปอีก ออกได้หลายทางนะครับ แล้วถ้าเราตรงออกไปนะครับ ประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับ แล้วถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็ จะไปออกถนน 359 นะครับ ที่ตัดจากเขาหินซ้อนมาที่สระแก้วอรัญนะครับ เนี่ยถ้าเลยโรงงานตรงนั้นไปนะครับ โรงงานที่มองเห็นหลังคา นะครับ เลยโรงงานนั้นไปก็จะเป็น เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ตัดออกไปถนน359ได้เลยทีเดียวนะครับ อยู่ในโซนนี้ ราคานี้ถือว่าย่อมเยานะครับ ด้านหน้าตรงนั้นมีอยู่2ไร่นะครับติดถนนเหมือนกันนะครับไร่ละล้าน นะครับ2ไร่ก็2ล้านนะครับอันนี้ไร่ละ800,000ลด ต่อรองได้ถือว่าราคานี้ย่อมเยาที่สุดแล้วนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆคุณๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับบัตรก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ หน้าติดถนนนะครับ40 เมตรนะครับ ที่ดินสวยๆพี่ๆเพื่อนๆคุณๆนะครับทุกท่าน ที่ต้องการหาที่นะครับ แปลง9ไร่1งาน72ตารางวาก็ โทรเข้ามาได้นะครับเบอร์ติดต่อ098007นะครับ5266 098007นะครับ5266นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับบัตรใช้เบอร์เดียวนะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ที่มองเห็นแมคโครตรงนั้นนะครับกำลังจะสร้างเป็นโครงการบ้าน จัดสรรนะครับเป็นโครงการบ้านต่างๆนะครับบัตรไม่ได้พาขี่รถเลยเข้าไปนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคุณๆท่านใดที่สนใจมาชมพื้นที่จริงแล้วก็ขี่ดูรอบได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับก็ พี่ๆเพื่อนๆคุณๆท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่แปลง9ไร่1งาน72ตารางวา ราคาไร่ละ 800,000 บาทต่อรองได้นะครับราคานี้ต่อกับเจ้าของได้โดยตรง สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอ ขอบพระคุณมากครับ